นายหิมจำเป็นจำใจยอมไม่นุ่งผ้า นั่งขัดตมาดบนลานดินข้างๆกะละมัง ที่มีน้ำสีเลือดเต็มเปี่ยมอยู่ ดูเผินๆเหมือนอึ่งอ่างเข้าพิธีอาถรรพ์ อาจารย์จอมขมังเวทซ่อนรอยยิ้มขำๆไว้ภายใต้สีหน้าขรึมเคร่ง เริ่มโอมอ่านมนตรามหาเวทเสียงแหบโหยเหมือนเปรตครวญ จนนายหิมขนลุกเกลียวนึกว่าผีมาทำพิธีให้
โอมมหารวยโลกวะโลกเหวย ขอพลังปฐพีปกปิดความขี้ริ้วขอพลังเตโชเผาผลาญความขี้เรเป็นเสน่ห์มหานิยมขอพลังแสงสีเลือดอุ้มสมโอม
ทันใดนั่นเองราวป่าทั้งสี่ทิศแปดทาง ที่ล้อมรอบลานดินมีเสียงโหยหวนคร่ำครวญประสานเสียงบริกรรมมนตรามหาเวทราวกับมโหรีจากขุมนรกร่ายบรรเลง